มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โจอี้บอยเข้าโรงพยาบาลด่วน ทำเอาแฟนๆใจคอไม่ดีนะคะ เมื่อเจ้าพ่อแรปเปอร์ชื่อดังโจอี้บอยได้โพสต์ภาพตนเองนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งดูจากใบหน้าที่อิดโรยไม่น้อยนะคะ สำหรับโพสต์ดังกล่าวนอกจากภาพนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว โจอี้บอยยังระบุข้อความว่ากลับมาแล้วบักแมนแตนต่อย พร้อมแนบรูปภาพมือและหลังของตัวเองนะคะ ที่น่าจะเป็นอาการแพ้อย่างรุนแรงจากการโดนแมลงกัดต่อย งานนี้นะคะแฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ ต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยอย่างล้นหลาม อาทิเช่น เก่งทัชยะ วันอยู่บำรุง อุ๋ยบุดาเบส แนทเกษรินค่ะ โดยหลังจากนั้นไม่นานโจอี้บอยนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง รวมถึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง ซึ่งบอกเลยว่างานนี้อันตรายมากๆนะคะ เพราะว่าขนาดคุณหมอยังต้องรีบรักษาแบบด่วนๆค่ะ โชคดีที่เจ้าตัวไหวตัวทัน ว่าน่าจะแพ้หนักก็เลยเข้ารับการรักษาได้ทันท่วงที โดยโจอี้บอยนะคะเล่าว่าเดินเล่นอยู่ดีๆก็เจอรังแตนนะคะ โดนต่อยหัวจึกแรก ตกใจเอามือปัดเจอจึกสอง เจ็บปวดจี๊ดถึงสมองเดชะบุญ ไม่โดนมากกว่านี้ วิ่งขึ้นรถรู้เลยว่าอาการแพ้กำลังจะมา มันวูบวาบทั้งปวดจุดที่โดน และเริ่มจะปวดตามกล้ามเนื้อ ทั้งเริ่มคันยิบยิบ ลมพิษขึ้นเต็มหลังและคอ ตรงข้อนิ้วที่โดนต่อยพิษแผ่แดงวาบเป็นวง หลังมือถึงโรงพยาบาลหมอฉีดยาแก้แพ้ให้อย่างด่วน อาการทุเลาทันที พร้อมกับหลับไปชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ โจอี้บอยยังได้คอมเมนต์ตอบเพื่อนๆอีกนะคะว่า ตอนโดนต่อยกินเทสฟาสไปแล้ว แต่ก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะ และยังเล่าอีกว่าเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วก็เคยโดนต่อยแค่จุดเดียวแต่ว่าเป็นแผลเนื้อตายและเป็นหลุมมาจนถึงตอนนี้นะคะ พร้อมทั้งโพสต์ภาพประกอบ และยังบอกว่าที่โดนแมลงกัดต่อยต้องสังเกตอาการดีๆ ถ้าเราแพ้ในระดับที่หายใจติดขัดคืออันตราย ผมไม่ได้โดนครั้งแรก โดนมาแล้วสารพัดชนิด แต่ว่าครั้งนี้สำแดงอาการรุนแรงที่สุดทั้งที่โดนแค่สองจุดเท่านั้น ที่แล้วแต่น่าจะ เจ็ดถึงแปด จุด ขับรถไปโรงพยาบาลทันเช่นกัน สุดท้ายเจ้าตัวได้ขอบคุณทุกคน บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจ จากคำอวยพรครับ ดีขึ้นแล้ว ลมพิษหายแล้วครับ เหลือกลับบ้านสังเกตอาการ ถ้าหายใจติดขัด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ